ครับ
ครับ จักรพรรดิมีแต่รวยไม่มีจน ขอให้รวยจริงเถอะ
ขอให้รวยๆนะครับ วันนี้ลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดอ่างทองนะครับ มารับรถนี่เจ้าคันนี้ก็ Honda สีแดงอยู่แล้วนะครับ ก็เลยมาซื้อโม้งน้อยสีแดงนะครับพี่ชาย
ครับ
เดินทางมาจาก
อ่างทองครับ
อ่างทองใช่ไหมครับโอ้
ครับ
สวัสดี ลูกชายสุดหล่อด้วยครับ นี่สวัสดีครับปอะไรแล้วครับเนี่ย
ป.4 ครับ
อ๋อป.4 ไม่ชอบไหมครับคันนี้ โอเคไหมครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวเข้าไปดูช่องรอง289ด้วยนะครับ
ครับผม
ช่องใหญ่ ครับ <laughs> นี้รอใส่เบาะนะครับสักครู่เดี๋ยว ใส่เบาะเสร็จ เดี๋ยวจะ ขับกลับบ้านนะครับที่จังหวัดอ่างทองนะครับ ชีวิต เมื่อยอยู่บ่ เมื่อยอยู่บ่ แกล้งชีวิตจังหน่อยเนี่ยนะนี่ ช่วงนี้รถออกทุกวันนะพี่วิทย์
ทุกวันครับ
ทุกวันนะครับ ครับผมวันนี้ขอบคุณนะครับ